ใครใช้ Facebook โพสต์ภาพบทความตอนนี้เป็นช่องทางทำเงินได้นะ ไปดูเลย คนพลาดหวังกับ Facebook Reel กันเยอะว่าคลิปวิดีโอไม่ได้ทำเงินอย่างที่คิด อย่าเพิ่งถอดใจ Meta สร้างช่องทางสร้างรายได้ใหม่ให้กับเหล่าครีเอเตอร์ค่ะ ชื่อโปรแกรมโบนัสประสิทธิภาพ หรือ Facebook Performance Bonus มีไม่กี่ประเทศค่ะ ที่ได้เข้าร่วมโปรแกรมนี้นะคะ ถ้าคุณอยู่ในประเทศเหล่านี้ คุณก็คือคนที่มีสิทธิ์สร้างรายได้ หรือมีสิทธิ์ถูกเชิญได้เหมือนกัน อิตาลี ฝรั่งเศส เยอรมัน สเปน โคลัมเบีย อาร์เจนตินา เปรู และสามประเทศในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คือ ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย และประเทศสุดท้ายคือไทยแลนด์ค่ะ โปรแกรมนี้จะเริ่มในช่วงประมาณกลางเดือนมีนาคมนะคะ อยากให้เหล่าครีเอเตอร์หลาย ๆ ท่านค่ะ กลับไปเช็คที่ข้อมูลหลังบ้านของคุณว่ามีเครื่องมือนี้ปรากฏมาหรือยัง ไม่ว่าจะเป็นแดชบอร์ดมืออาชีพ หรือ Meta Business Suite ค่ะ เช็คดูว่ามีโปรแกรมตัวนี้ชื่อนี้ขึ้นมาหรือเปล่า ถ้าใช่ให้รีบกดรับอย่างไวเลยนะคะ เพราะจะเริ่มสร้างรายได้ตั้งแต่กลางเดือนมีนานี้เป็นต้นไปค่ะ สร้างรายได้คือการโพสต์ Facebook เป็นแบบสาธารณะนะคะ ยกเว้นคลิป Reel และ Story จะไม่อยู่ในการสร้างรายได้ของเครื่องมือตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นบทความได้รูปภาพได้คลิปที่มีความยาวมากกว่า เก้าสิบ นาทีสามารถสร้างรายได้ได้ค่ะ แล้วใครที่จะรับรายได้
ที่ถูกเลือกจาก Facebook สามารถเข้าร่วมโปรแกรมนี้ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ส่วนตัวหรือเพจที่สำคัญค่ะ Facebook ส่วนตัวอย่าลืมเปิดโหมดมืออาชีพนะคะ จึงอยากให้ทุกคนค่ะ กลับไปดูโปรแกรมหลังบ้านไม่ว่าจะเป็นแดชบอร์ดมืออาชีพหรือ Meta Business Suite ค่ะ ว่ามีเครื่องมือสร้างรายได้ตัวนี้เข้ามาหรือยัง อย่าลืมนะคะ รีบกลับไปดูด่วนค่ะ วันนี้ครูทิพย์สามเสียงสอนดีลาไปก่อนค่ะ